The Better Life ชีวิตนี้มีความหวัง เรื่องราวที่จะพาคุณไปพบกับคำตอบของสิ่งที่คุณกำลังค้นหา และเติมเต็มชีวิตด้วยแรงบันดาลใจแห่งความหวัง
สวัสดีครับ ผมการนะครับ วันนี้มาอยู่กับทุกคนนะครับ พบกับ Series The Better Life ตอนเวลากับชีวิต มีสิ่งหนึ่งครับที่มนุษย์ทุกคนมีเท่าเทียมกัน ก็คือเวลา มนุษย์ทุกคนมีเวลาในแต่ละวันคนละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นคนร่ำรวยหรือยากดีมีจน ทุกคนล้วนมีเวลาเท่ากัน และไม่มีใครรู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่มีอยู่เท่าไหร่ ไม่สามารถกำหนดวันเวลาในชีวิตของเราได้ และมีความจริงของเวลาที่น่าสนใจอยู่หลายประการด้วยกันนะครับ เวลาไม่เคยหยุดเดิน จึงมีคำถามที่คุณชอบถามว่าช่วงเวลาไหน ที่ชอบที่สุดในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ เป็นช่วงเวลาที่ดี แต่ความจริงของเวลาที่บอกว่าเวลาไม่เคยหยุดเดินเนี่ย ทำให้เรารู้ว่าเวลาในช่วงที่ดีนั้นไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีก หรือความจริงของเวลาที่เกี่ยวกับเวลาไม่สามารถเก็บสะสมไว้ได้ เมื่อคุณพบกับความจริงนี้ คุณอาจจะเสียดายเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็ได้นะครับ หรือเวลาไม่สามารถย้อนกลับ แต่หากสามารถย้อนกลับได้ ก็มีคำถามอยู่ที่น่าสนใจว่าคุณอยากจะกลับไปทำอะไรมากที่สุด หากสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ความจริงอีกประการก็คือ เวลาหาเพิ่มไม่ได้ เวลาหาเพิ่มไม่ได้ คุณอยากมีเวลากับเรื่องไหนมากที่สุด และความจริงที่สำคัญเกี่ยวกับเวลาก็คือ เราไม่รู้ว่าเวลาจะหมดไปเมื่อไหร่ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย คุณอยากจะทำอะไรในวันนี้ ถ้าหากคนเรามีอายุเฉลี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เราหมดเวลาไปกับอะไรบ้าง มีสถิติที่น่าสนใจนะครับ ผู้หญิงจะใช้เวลา หนึ่งร้อยสามสิบหก วันในการทำสวย และ หนึ่ง ปีกับการตัดสินใจว่าจะใส่ชุดอะไรดี ส่วนผู้ชายนะครับจะใช้เวลา สี่สิบหก วันในการเสริมหล่อ สาม ปีนะครับในการซักผ้า สิบจุดห้า ปีในการทำงาน ยี่สิบหก ปีในการนอน ยี่สิบเจ็ด วันในการรอรถ สองจุดสอง ปีในการเดินทางไปทำงาน สิบเอ็ด ปีในการดูโทรทัศน์ ดูซีรีส์ Netflix หนึ่งร้อยสิบห้า วันในการหัวเราะ ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของแต่ละคนนะครับ ถ้าใครอารมณ์ดีหน่อยก็จะใช้เวลาในการหัวเราะมากหน่อย สี่จุดสี่ ปีในการกิน และมีสูตรที่น่าสนใจนะครับ เป็นสูตรที่คำนวณเวลาชีวิต หากว่าคุณใช้เวลาสิ่งหนึ่งสิ่งใดภายในหนึ่งวัน เมื่อผ่านไปหกสิบปี จะใช้เวลากับสิ่งนั้นไปเท่าไหร่ อย่างเช่น หากในหนึ่งวัน คุณทำอะไรหนึ่งนาที เมื่อผ่านไปหกสิบปี จะเท่ากับสิบห้าวัน สิบนาทีจะเท่ากับห้าเดือน หนึ่งชั่วโมงเท่ากับสองปีครึ่ง หกชั่วโมงเท่ากับสิบห้าปี เจ็ดชั่วโมงเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า ปี ดังนั้นลองคิดดูนะครับ ถ้าหากในวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงไปกับโทรศัพท์ เท่ากับคุณจะต้องใช้เวลาสองปีครึ่งหมดไปกับโทรศัพท์นะครับ เมื่อเราใช้สูตรนี้ในการคำนวณ เราจะรู้ว่าเราเสียเวลาไปกับอะไรเท่าไหร่ หากทราบอย่างนี้แล้ว วันนี้คุณเหลือเวลาในชีวิตอีกเท่าไหร่ ดังนั้นวันนี้คือวันแรกของวันที่เหลืออยู่ในชีวิตของเรา เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันและทุกเวลาเมื่อเวลาผ่านไปแต่ละวันแต่ละนาทีในชีวิตของคุณมีความหมายขนาดไหน และชีวิตที่มีความหมายที่แท้จริงคืออะไร คุณมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร ในเมื่อเราไม่รู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่ เราไม่สามารถกำหนดวันเวลาในชีวิตของเราได้ เราจึงต้องกลับมาหาพระเจ้าผู้สร้างชีวิตและกำหนดวันเวลาทั้งสิ้นในชีวิตของเรา เพื่อเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นั้นอย่างมีคุณค่าและมีความหมายที่สุด คนเรามีเวลาวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันอย่างยุติธรรม แต่การได้รู้จักพระเจ้าทำให้สามารถใช้เวลาที่ทุกคนมีเท่ากันนั้นอย่างมีคุณค่าและมีความหมายที่แท้จริง และเราสามารถพบคำตอบว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรได้อย่างไร และเราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ให้มีคุณค่าและพบกับสันติสุขได้อย่างไร เรามาหาคำตอบกันนะครับ ในบันไดสี่ขั้นสู่สันติสุขในพระเจ้า บันไดสู่สันติสุขในพระเจ้า หนึ่ง พระประสงค์ของพระเจ้า คือมีเวลาสันติสุขและชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พระเจ้ารักคุณและปรารถนาให้คุณมีประสบการณ์แห่งสันติสุขและชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พระคัมภีร์กล่าวว่า เราจึงอยู่อย่างสงบสุขเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เราได้มาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ สิ่งเหล่านี้คือพระประสงค์ของพระเจ้า ที่มีในมนุษย์ทุกๆคน แต่ทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่มีสันติสุขและชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ดังที่พระเจ้าต้องการให้เรามี ข้อที่สอง ปัญหาของมนุษย์ คือความบาปทำให้เราถูกแยกขาดจากพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างเราตามพระฉายาของพระองค์ เพื่อให้เราได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พระองค์ไม่ได้สร้างให้เราเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ต้องรักและเชื่อฟังพระองค์โดยอัตโนมัติ แต่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เรามีเสรีภาพในการเลือก แต่เราเองก็เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระองค์ และดำเนินชีวิตตามความต้องการของเรา ส่งผลให้เราถูกแยกจากพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แท้ที่จริงแล้วมนุษย์พยายามแสวงหาพระเจ้าในหลายหนทาง เพื่อจะสร้างสะพานเชื่อมไปสู่พระเจ้า เพื่อจะพบกับสันติสุข เพื่อจะพบกับความรัก เพื่อจะพบกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิต แต่พระคัมภีร์กล่าวว่ามีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่ปลายทางคือความมรณา แต่บาปชั่วของพวกท่านได้ทำให้เกิดการแยกระหว่างพวกท่านกับพระเจ้าของท่าน และบาปของพวกท่านได้บดบังพระพักตร์พระองค์เสียจากท่าน ไม่มีสะพานใดเชื่อมไปถึงพระเจ้าได้ ยกเว้นทางเดียว ในข้อที่สาม การช่วยกู้ของพระเจ้า คือพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และฟื้นขึ้นจากความตาย พระองค์ทรงชดใช้ความผิดบาปของเรา และเชื่อมสะพานระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้ามีองค์เดียว และคนกลางก็มีแต่เพียงผู้เดียว ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ เพราะพระคริสต์ทรงทนทุกข์ครั้งเดียวก็พอ เพราะบาปคือ พระองค์ผู้ทรงชอบธรรมเพื่อผู้ไม่ชอบธรรม เพื่อจะนำพวกท่านไปถึงพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พระเยซูคริสต์เป็นทางเดียวที่จะช่วยให้มนุษย์รอดจากบาป เราแต่ละคนจะต้องตัดสินใจ ข้อที่สี่ การตอบสนองของเราคือการรับพระคริสต์ เราต้องเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดจากอำนาจของบาป และรับพระองค์ด้วยตนเอง พระคัมภีร์กล่าวว่า นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาเขา และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา แต่ว่าทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์จะประทานสิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้า คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด และทั้งหมดนี้คือบันไดสู่เวลาชีวิตแห่งสันติสุขและมีความหมาย คุณต้องการต้อนรับพระเยซูคริสต์เดี๋ยวนี้หรือไม่ เพื่อที่จะพบกับเวลาแห่งชีวิตที่มีความหมาย การต้อนรับพระเยซูคริสต์หมายถึง ยอมรับว่าคุณต้องการพระองค์ กลับใจใหม่ คือเต็มใจหันกลับจากบาปของคุณ และทูลขอการอภัยจากพระเจ้า เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อคุณบนไม้กางเขน และฟื้นขึ้นจากความตาย อธิษฐานขอพระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครองชีวิตคุณผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ และหากนี่เป็นความปรารถนาของคุณที่ต้องการต้อนรับพระเยซูคริสต์เพื่อพบกับสันติสุขและชีวิตที่มีความหมาย สามารถอธิษฐานตามตัวอย่างคำอธิษฐานต่อไปนี้ ที่ผมจะมีโอกาสได้นำทุกคนอธิษฐาน พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ยอมรับว่าเป็นคนบาป และต้องการหันจากทางแห่งความบาป ขอพระองค์โปรดยกโทษให้ ข้าพระองค์เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ยอมตายเพื่อไถ่บาปให้ข้าพระองค์ และทรงฟื้นพระชนอีกครั้ง ขอพระองค์เข้ามาสถิตในใจ และครอบครองชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ และขอติดตามพระองค์ให้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้นำชีวิต นับจากวันนี้เป็นต้นไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถ้าตอนนี้คุณตัดสินใจต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มหัศจรรย์ในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้คุณมีความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับพระเจ้าและพัฒนาความเชื่อต่อไป ผมขอแนะนำให้คุณฟัง The Better Life ตอนรู้จักพระเจ้าเป็น อี พี ต่อไปนะครับ หรือว่าถ้าคุณสนใจจะศึกษาเพิ่มเติม หรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจของคริสตจักรมหาพรรังสิต หรือคริสตจักรที่อยู่ใกล้บ้านของคุณได้เลย สำหรับท่านที่เป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์อยู่แล้ว หากว่าท่านเห็นว่าบทความนี้เป็นพระพร ท่านก็สามารถส่งต่อให้คนที่ท่านรักได้เลย และผมอธิษฐานเผื่อพวกคุณทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้คุณได้พบกับเวลาในชีวิตที่มีสันติสุข และเปี่ยมไปด้วยความหมาย ไม่ว่าสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณจะดีหรือร้าย จะไม่มีสิ่งใดสามารถทำให้เวลาแห่งสันติสุขที่มีอยู่ในชีวิตของคุณหายไปจากชีวิตของคุณได้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ สวัสดีครับ